มาดูหน่อยครับเรื่องความเชื่อการบูชายัญชีวิตแลกชีวิตนี่หรือเปล่าเป็นจุดเริ่มต้นของคดีน้องชมพู่และลุงพลแห่งบ้านกกอก คุณจิวนะครับบอกว่าเส้นผมเนี่ยสามารถเอามาสะกดวิญญาณได้ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการที่ลุงพลตัดผมน้องชมพู่นั้นเป็นความเชื่อนี่มานานแล้วหรือยังมีการถกเถียงกันในสังคมเยอะว่าตัดผมมาเพื่ออะไรความเชื่อของลุงพลอาจจะเป็นความเชื่อของทางภาคอีสานเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ว่าถ้ามีการตัดผมเพื่อจะเอามาสะกดวิญญาณไม่ให้ติดตามตนเพื่อไม่ให้ตนต้องรับโทษโดยทางทีมข่าวช่อง 8 นะครับได้มีการพูดคุยกับคุณจิวจักรพงศ์การสมพศอดีตนักร้องดูโอแจ็คจิลในประเด็นเรื่องการตัดเส้นผมและนำไปทำไสยศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นวิธีสะกดวิญญาณซึ่งมันเป็นวิธีทางโบราณที่ดั้งเดิมอยู่แล้วแต่หลากหลายมุมมองแล้วแต่ตำราและไม่ใช่แค่เส้นผมอย่างเดียวต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับปากน้องด้วยโอ้เหรอเพราะว่ามันอาจจะเป็นการไม่อยากจะให้พูดถึงด้วยนะ ไม่สามารถพูดได้เพราะอาจจะเป็นการชี้นำหรืออีกมุมของการบูชายัญอาจจะเป็นการบูชาผีป่าผีเขาหรือสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นผีถ้ำหรือพญานาคอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งเหล่านั้นมันเป็นการสะกดวิญญาณแน่นอน สิ่งที่อยากให้ทุกคนสังเกตคือทำไมตั้งแต่วันที่เขามีการบูชายัญเกิดขึ้นจากบ้านที่เป็นเพิงจนถึงทุกวันนี้มีเงินจำนวนมหาศาลมีทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็มีชื่อเสียงหรือความดังของเขาที่มีมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นคือทุกขลาภ หรือก่อนหน้านี้ที่มีการปักธูปคว่ำก็เป็นไสยศาสตร์อย่างหนึ่งเพราะมันคือการลบคำสาบานทุกคำพูดของเขาจะได้ไม่เกิดขึ้นแต่การที่บูชาพญานาคต้องบอกว่าพญานาคสำเร็จไหมไม่สำเร็จเพราะมีเหตุต่างๆเกิดขึ้นและในสิ่งเรื่องของการหายไปของน้องชมพู่ที่ตรงกับวันพืชมงคลหรือวันที่เจอร่างน้องเป็นวันที่ฌาปนกิจพระพุทธเจ้านั้นก็มองว่าไม่ควรเอาเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องกันเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องไสยศาสตร์นี่แหละครับคือที่มาที่ไปอย่างหนึ่งของลุงพลที่ว่าทำไม เราถึงเจอเส้นผมที่มีองศาตัดแบบเดียวกับเส้นผมของน้องชมพู่ที่เจอในจุดพบร่างน้องกับรถของลุงพลจนนำมาสู่คำพิพากษาครั้งใหญ่